ลวกมาม่า ลวกมาม่าจะตำแตง อยากกินตำแตงค่ะ อันนี้คือแตงที่เราสับแล้ว ใส่ชมใส่ไอ้ชมพู่น้ำแล้วก็ใส่ ใส่แครอท ใส่สามอย่าง ที่แรกว่าสิใส่ลูกชิ้นใส่ปูอัด ย่านกินบ่เบิดเลยเฮ็ดแบบนี้นะคะตำแค่นี้แหละ ใส่ปูเค็มปูดองตัวหนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ค่ะเส้นมาม่านี่เราลวกแล้ว เราสิมาใส่เครื่องปรุงนำแล้วก็สิไปใส่ส้มตำให้มันมีรสแซ่บตื่มกันเข้าไปเนาะค่ะ ใส่ส้มตำใส่เส้นมันนำใส่เครื่องปรุงนำ เอาความนัวค่ะ ไปใส่ส้มตำต้องปรุงแบบนี้ซะก่อนจึงค่อยเอาเส้นใส่ ให้มันมีความนัวนำ แต่ว่าเราบ่เอาน้ำมันค่ะน้ำมันเครื่องปรุงบ่เอาเอาแต่เครื่องปรุงที่เป็นผงนะคะ ค่ะใส่น้ำมะนาว ใส่ปูเค็มเนาะค่ะ บีบมะนาว คิดอยากกินบ่แม่นหยังดอกค่ะก็เลย ทำเป็นคลิปซะเลย อยากกินเปรี้ยวๆคือน้ำปลาร้า ใส่ชูรสไปละนิดนึง น้ำปลา ต้องซิมรสซะก่อนค่ะ ผู้ใดชอบกินไปเฮ็ดกินได้เด้อค่ะ ใส่ชมพู่นะ ใส่เส้นที่เราคลุกเคล้าแล้วค่ะ แซ่บเด้อค่ะ ตำแห้งบ่ได้เพราะว่าเส้นมันสิมันสิเละเนาะ แต่ว่าเราลวกแป๊บเดียวเพื่อว่าบ่ให้เส้นมันเละเนาะค่ะ เส้นนี้เราต้องปรุงเครื่องปรุงของมาม่าซะก่อนมันจึงสิแซ่บรสชาติ รสชาติอร่อย เสร็จแล้วค่ะ ตำมาม่า ใส่แตง ใส่ชมพู่ ใส่แครอท แซ่บๆค่ะ กินกับไก่ทอด แล้วก็มีมะละกอสุกค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ผู้ใดอยากก็เอาไปเฮ็ดกินได้เนาะค่ะ เพราะว่าเราอยากตำหยังเราก็ตำกินเองได้ จัดเองได้ค่ะ คิดค้นอยากกินหยังเราก็จัดเฮ็ดกินเองได้ บ่ต้องไป คิดยากเวลาเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ อยากกินแบบใดเราก็จัดสูตรแบบนั้นเอง คิดเองเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ฝากช่องเล็กๆไว้คือเก่าเนาะค่ะ เฮ็ดเมนูกับข้าวกินลงแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ